เอ๊ะใครเดี๋ยวตรงเนี้ยใครอ่ะ ฮะ ใครเนี่ย มาแอบหายใจ ฮืดฮืดอยู่ ไหนแม่จบขี้ตาก่อน มาเขาไม่เช็ดขี้ตาให้เลยเหรอ ดูสิเนี่ย ฮะ โอ๊ย อ่ะ เป็นอะไรทำไมหายใจดัง ฮะ หายใจดัง รอแม่เก็บที่นอนก่อนนะ พาเพลิน มีแรงขึ้นมาเชียเอาไปหยิบมาเร็ว ถุงขนมอะเร็วๆแม่จะอาบน้ำ
โอ้ย
เออ หยิบมา นั่งลงนั่งลงรอ สวัสดี เค อ่ะกินแค่นี้ไปพอเดี๋ยวข้างล่างก็ได้กินอีก โอเค ต้องเคแหละไม่เคก็ต้องเค เป็นอะไร เป็นอะไร รถแท็กซี่เขามาจอดหน้าบ้านค่ะ นางก็เลยห่าวโวยวาย มาหาแม่มา มาหาแม่ตรงนี้อ่ะเอาไปอะไรอีกล่ะไม่ได้ให้หยิบขนมอย่าตลกแดกตลกแดก อ้าว พอแล้วไม่ต้องวิ่งไปเนี่ย ยังอีกสอดรู้สอดเห็น จะตื่นก็ตื่นไม่ต้องมาลืมตาดู แหม อาซาสบายอุลา ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีค่ะ จ่อยศรีนอนเวนค่ะ